ทูลกระหม่อมหญิงทรงสวดมนต์ทำสมาธิ รับสั่งไม่สนใจหรอก ใครอยากด่าก็แผ่เมตตาให้ เมื่อวันที่ 26 มีนาคม ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ทรงโพสต์ภาพพระพุทธรูปลงในอินสตาแกรมส่วนพระองค์ โดยทรงโพสต์ข้อความว่า สวัสดีวันอังคารค่ะ ดิฉันเกิดวันพฤหัส ไม่ใช่วันอังคาร พระประจำตัวของดิฉันจึงเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ พระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระที่ดิฉันสร้างเพื่อทำบุญเมื่อหลายปีก่อน วันนี้เอามาแชร์ให้ดูกัน เพราะดิฉันได้สวดมนต์ทำสมาธิ เพื่อแผ่ส่วนกุศล และแผ่เมตตาเนื่องในวันเกิดของดิฉัน ซึ่งใกล้ๆจะมาถึงแล้วในเดือนหน้านี้ ดิฉันขอนำบุญมาฝากให้พวกเราทุกคน ให้ทุกคนมีความสุข คิดอะไรก็สมความปรารถนา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทำมาค้าขึ้นเทิน สาธุ เอาบุญมาฝาก แผ่ส่วนกุศลให้แก่ทุกคนที่กำลังอำนวยพรแก่ดิฉัน อนุโมทนาสาธุนะคะ เวลาต่อมามีผู้ติดตามอินสตาแกรมรายหนึ่งได้โพสต์กราบทูลตอบว่า สาธุเพคะ อย่าใส่ใจพวกพูดไม่จริง มโนไปได้ตลอด ซึ่งทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ได้ทรงตอบว่าไม่สนใจหรอก ใครอยากด่าก็แผ่เมตตาให้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ